สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรา Nine by Nine นะครับ มาในฐานะ Nine by Nine ด้วย แล้วก็มาในฐานะตัวแทนนักแสดง ทีมนักแสดงจากละครเลือดข้นคนจาง
วุ่นวาย
มันคืออะไร
เสียงดังครับ
พอมันเป็นวัยรุ่น 9 คน แล้วเป็นวัยรุ่นคนละแบบอะครับ เป็นการรวมตัวของแก๊งผู้ชาย มันก็จะมีความ
มีความผู้ชายผู้ชาย
วุ่นวายและความหลากสไตล์เกิดขึ้น เลือดข้นคน
อะไร
ห้ามพลาดเลยครับ
คมเฉือนคมครับ
สามคำของเลือดข้นคนจางคือ ดูเท่านั้นครับ
ริวครับ
คือในเรื่องจะเรียกตัวเองว่าเกาครับ บุคลิกในเรื่องจะเป็นคนที่กวนๆครับผม ผิดกับตัวจริงตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยครับ
ผมกับเจมส์ผมต้องเล่นเป็นช่างตัดผมครับ
ของผมคือมันจะเป็นแบบเด็กที่มันจะใช้ logic เยอะๆหน่อย เป็นเด็กที่ค่อนข้างเนิร์ดก็ต่างจากตัวจริงนิดนึง แต่ว่าผมก็มีความเนิร์ดนะครับเนาะ
เวลาเข้าในฉากด้วยกันอะไรอย่างนี้เขาจะมีการสอนเทคนิคเพิ่มสอนว่าทำไงให้มันดีอะไรมาเนี่ยครับ
ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรแบบได้เร็วขึ้นมากๆ เพราะว่าเราได้เจอกับคนที่เขามีประสบการณ์เยอะมากๆ
พูดยากนะครับ เพราะว่าบ้านผมเจ๋งสุด เพราะว่าพวกเยอะสุด เป็นบ้านที่มีพี่น้อง 4 คน เจลูกคนเดียว
ใช่ครับ แต่ว่าครอบครัวผมมีเงินครับ
ส่วนผมก็ลูกคนเดียวครับ แต่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงิน
ฝั่งบ้านผมเป็นบ้านที่น่าจะลูกหลงหรือเปล่า <laughs> ดูจากขนาดส่วนสูงแล้ว บ้านผมจะไม่ค่อยเข้าไปบัฟกับใครฮะ
อยู่กับอาม่าครับ เป็นสายสันติ คุยได้กับทุกคนครับผม
แค่ดูนักแสดงแบบแต่ละคนที่มันมากฝีมือเล่นมันก็คุ้มอยู่แล้วครับ
อะไรวะ
พี่ยง
พี่ยง <laughs> ไม่ก็คือแบบรู้อยู่แล้วว่างานของพี่ยงเนี่ยต้องแบบออกมาดีแน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับผมยังไงพวกเราทั้ง 9 คนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องเลือดข้นคนจางนะครับ ทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ทางช่องวันนะครับ วันศุกร์ 2:45 และวันเสาร์ 2 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ
ฝากโปรเจกต์ 9 by 9 ด้วยนะครับผมประมาณปีกว่าที่เราได้ซุ่มซ้อมกันมาครับ หลังจากนี้เราจะมีผลงานปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มที่ Into the Light with 9 by 9
ใช่ครับ
และผลงานเพลงที่เราจะมีซิงเกิลปล่อยออกมาครับผม น่าจะได้เห็นพวกเราในมุมมองใหม่ๆด้วยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ 9 by 9 ครับ